ณัฏฐ์ กิจจริต ขวัญใจสาวไทยทั่วประเทศ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับณัฏฐ์ กิจจริตให้มากขึ้นกันค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เป็นขวัญใจสาวไทยทั่วประเทศณขณะนี้ ณัฏฐ์นะคะเกิดเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พศ 2536 เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการออดิชั่นรายการเกมค่ะ กับรายการ Banana Gangster และต่อมาก็ได้เข้าเป็นนักแสดงในสังกัดของ Workpoint Entertainment มีชื่อเสียงที่เรียกได้ว่าปังมากเลยนะคะ กับภาพยนตร์ s w o r แอปชนแอป ปัจจุบันเนี่ยณัฏฐ์ก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะ และเป็นดีเจสังกัดของ EDS และมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดก็คือ 4 King อาชีวะยุค 90 รับบทเป็นโอประชาชนค่ะ ณัฏฐ์นะคะศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ก่อนจะย้ายไปศึกษาต่อที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีที่ The University of New South Wales คณะ Landscape เป็นเวลา 1 ปีค่ะ หลังจากนั้นก็โอนหน่วยกิตมาต่อที่ปีที่ 2 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ การออกแบบที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ นอกจากผลงานการแสดงทางภาพยนตร์และซีรีส์แล้วนะคะ บอกเลยว่าณัฏฐ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มฮอตในวงการมิวสิกวิดีโอค่ะ เขาเนี่ยเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอมาตั้งแต่ปีพศ 2557 ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ นอกจากความติสต์และมีเอกลักษณ์ของเขาแล้วเนี่ยผลงานการแสดงของเขาก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับรางวัลค่ะ อย่างรางวัลเมื่อปีพศ 2557 กับรางวัลระฆังทองครั้งที่ 7 และรางวัลล่าสุดกับปีพศ 2564 กับ Universe Award ปี 2020 สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset